ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนน Rambuttee กันค่ะ ถนน Rambuttee เป็นชื่อถนนสายหนึ่งในย่านบางลำพู อยู่ในพื้นที่เขตพระนคร มีเส้นทางถัดจากถนนข้าวสาร ที่มาของชื่อถนน Rambuttee มาจากชื่อสะพานข้ามคลองวัชนะสงคราม มีชื่อว่าสะพาน Rambuttee สะพาน Rambuttee เป็นสะพานที่หม่อมเจ้าหญิงเป้า สุริยกุล เป็นผู้ดำริให้สร้างสะพาน โดยทรงบริจาคทรัพย์สร้างขึ้นเพื่อเป็นการทรงบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบิดา คือพระบรมวงศ์เธอ กรมพระรามอิศเรศ หรือพระองค์เจ้าสุริยา ต้นราชสกุล สุริยกุล เมื่อสร้างสะพานแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้พระราชทานนามสะพานที่สร้างขึ้นนี้ว่า สะพาน Rambuttee อันมีความหมายแปลว่า สะพานที่บุตรีของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระรามอิศเรศเป็นผู้สร้าง และได้เสด็จทำพิธีเปิดสะพาน Rambuttee เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งมีการถมคลองวัชนะสงคราม และรื้อสะพาน Rambuttee เพื่อสร้างถนน ดังนั้นทางการจึงได้นำชื่อ Rambuttee มาตั้งเป็นชื่อถนน มาแทนชื่อสะพาน Rambuttee ปัจจุบันถนน Rambuttee เป็นที่ตั้งของร้านค้านานาชนิด และบางส่วนก็สร้างเป็นตึกแถว เปิดเป็นห้องพักชั่วคราว หรือเกสต์เฮาส์ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอีกด้วย